ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาเตียที่ดักไก่ป่านะครับไม่รู้ว่าจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับดูจากร่องรอยน่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไก่ป่าจะ ออกมาหากินนะครับ ตอนที่เราดักฤดูฝนมัน ไม่มีร่องรอยนะครับตอนนี้มันเริ่มมีร่องรอยแล้วเดี๋ยวเรามา ทำที่ดักไก่ป่าแบบว่ามัน มา มาสร้างใหม่นะครับ แบบมาฟื้นฟูให้มันใช้ได้เหมือนเดิมนะครับก็ ที่เราดักฤดูฝนมันไม่โดนนะครับนี่เราก็เตรียมพื้นที่นะครับ ที่ดักไก่ป่าของเราก็อันนี้นะครับ ตั้งแต่ฤดูฝนแล้ว เดี๋ยวเรามาทำใหม่นะครับ ฤดูฝนมันไม่โดน โดยที่ว่าไก่ป่าร่องรอยมันไม่มีเดี๋ยวมาดูรอกนี้กันนะว่าจะประมาณไหน วิธีดับก็ง่ายๆนะครับนั่นคือเชือกนะครับ แล้วก็เอา แขวนลงไปอย่างนี้ นี่ไม่รู้ว่าสูงไปหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายที่นะที่เราทำไว้ตั้งแต่ฤดูฝน ก็เพิ่งจะมาลอกนี้นะครับมาดูว่าเออร่องรอยไก่ป่าเรื่องมีนะ เดี๋ยวเรามาทางใหม่ดีกว่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีหลายที่เดี๋ยวเรามาดู พรุ่งนี้กันเดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้กันนะว่าจะโดนหรือไม่ ก็ที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้นะว่าจะโดนหรือไม่นะ ก็เราไปดูที่ดักไก่ป่านะครับก็ เคยมาดักนาพอสุขรัวแต่ไม่โดนรอบนี้แล้วก็มาดักใหม่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็มา เตรียมพื้นที่เมื่อวานนะวันนี้ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ก็ตอนเดี๋ยวขึ้นภูเขานะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า โอ้อันนี้ไม่โดน อันนี้คือที่ดักไก่ป่านะครับ ก็ดักไว้ประมาณนี้ ร่องรอยเหมือน จะเรื่องน้ำแล้วนะครับเพราะว่าเราทำตั้งแต่ฤดูฝน รอบนี้เข้าสู่ฤดูแล้ง ก็เลยทำให้เรามาดักใหม่ เพราะว่าไก่ป่าร่องรอยยังมาใหม่นะครับ ก็ดับหลายที่นะครับ บนเรื่องที่นี้ วันนี้ไม่ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน น่าจะไม่มีไก่ป่ามาแล้วดูดิ ยังงอเหมือนเดิม ก็ไม่มีวี่แววนะ โอ้เดินขึ้นภูเขาไกลทีเดียว คือรอบที่แล้วเราไม่ เราไม่ดักต่อเพราะว่าเดินขึ้นภูเขาไม่ไหวนะ คันนี้ล่ะ คันนี้ก็ไม่โดนดูดิ มันเด้งนะดูแต่ว่ามันไม่โดน ไม่มีวี่แวว ดูนะ มันลุกหรือว่าอะไรมันไม่โดนอ่ะ ก็ไม่มีวี่แววนะครับ มาเดี๋ยวดักใหม่ ก็ดักไว้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมันดูลอกหน้า วิธีดักก็จะประมาณนี้ มีอีกหลายที่นะ เสียมาเสียใจป่ะ โอ้คันนี้ไม่โดน คันนี้ก็ไม่โดน ที่จะอยู่มาเดินนะ ไม่มีวี่แววเลยนะ คันนี้ก็ไม่โดน อันนี้สถานที่ค่อนข้างสวยนะดู ไก่ป่าเวลาเดินบนภูเขา เสียดายที่ไม่โดน ก็เหลือไม่กี่ที่นะครับ ก็สรุปไม่โดนนะเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้จะต้องนะว่าจะโดนหรือไม่ อันนี้แค่แค่มันดักไม่นะครับ แค่มันดักใหม่นะเดี๋ยวมาดู พรุ่งนี้ว่าจะโดนหรือเปล่า บางทีเราปล่อยไว้นานๆมาดูอีกทีไก่มันเน่าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู พรุ่งนี้จะต่อนะว่าจะโดนหรือไม่ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันพรุ่งนี้เช้านะครับสวัสดีครับ